สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับ เมื่อ สี่สิบสี่ นาทีที่แล้วนะอ้ายนกพงศกรแสนปากดีของเรานะครับ ก็ได้ กล่าวล่าสุดนะครับ ว่าวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บันทึกไว้ในความทรงจำครั้งหนึ่งผมได้ทำหน้าที่ลูกหลานตำบลค้อใหญ่ ได้ดีที่สุดแล้ว ประกวดขบวนแห่ได้ที่หนึ่ง ประกวดนางรำได้ที่หนึ่ง สมกับความตั้งใจที่อยากเห็นรอยยิ้มของผู้หลักผู้ใหญ่ รอยยิ้มของคนในชุมชนและรอยยิ้มของคนที่มาดูขบวน และที่สำคัญรอยยิ้มของคนที่อยู่เบื้องหลังความเหนื่อย หรือผู้ปิดทองหลังพระ ต่อไปหมอลำเสียงวิหคจะไม่มีการแข่งขันใดๆกับคนในชุมชนพี่น้องชาวกู่แก้วแล้วนะครับ แต่ละตำบลสบายใจได้เลยนะ เพราะผมจะขอเป็นแรงแม่เหล็กเป็นขบวนโชว์พิเศษเพื่อดึงดูดแฟนคลับ เอฟ ซี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมบุญบั้งไฟปีหน้า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเราชาวอำเภอกู่แก้วให้เยอะที่สุด ได้ชมการแข่งขันของแต่ละตำบลอย่างเต็มที่ และมีคอนเสิร์ตหมอลำเสียงวิหคให้ชมด้วยครับ การที่เราจะทำอะไรเพื่อคนอื่นเพื่อสังคม เพื่อใครสักคน เราไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนเงินทองสิ่งของ เป็นการแลกเปลี่ยนหรือตอบแทนเลยครับ แต่ผมต้องการแค่การจับมือ ได้เห็นความสามัคคีของคนในชุมชน ความให้ใจกันในการทำหน้าที่ ให้งานออกมาดีที่สุดก็พอ ที่อยากทำคือผมและทีมงานเบื้องหลัง มอบหัวใจให้ท่านและชุมชนไปหมดแล้วครับ ขอขอบคุณความสามัคคีของผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชน ท่านนายกองค์กรการบริหารส่วนตำบลค้อใหญ่และท่านรองนายกทีมอบต.ค้อใหญ่ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่ และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆหน่วยงาน ที่ให้ลูกหลานได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสืบสานประเพณีอันดีงามของเราชาวอำเภอกู่แก้ว ขอบคุณแม่บ้านพ่อบ้านทุกๆหมู่ที่ช่วยกัน จัดรถขับรถขบวน ขอบคุณแม่นุที่สนับสนุนไฟเขียวให้พงศกรทำในสิ่งที่อยากทำ ขอบคุณแม่หอยน้องไม้พิเทพที่วิ่งงานช่วยทำอาหารเลี้ยงนางรำ ในหลายๆวัน ขอบคุณทีมงานร้านทอฝัน ทีมงาน น้าอ๋อยที่เป็นทุกอย่างให้นกขอบคุณพี่ตากล้อง ขอบคุณผู้ดูแลนางลำขอบคุณพี่เบลระฆังและทีมงาน จริงๆภาพมีเยอะมากๆเลยนะครับ แต่บันทึกยากมากๆ ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะด้วยนะฮะ ปิดตำนานลูกหลานเสียงวิหกหมอลำในชุมชนในบทผู้เข้าแข่งขัน แต่ขอเปิดตำนานใหม่ในรูปแบบ ขบวนโชว์ประเพณีอันล้ำค่าของเราชาวกู่แก้ว มาพิสูจน์กันในปีหน้านะครับ เรามาดูกันละกันนะครับว่าในบทบาทใหม่ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเนี่ยเขาจะ ทำออกมาในรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ จะเป็นในลักษณะไหนนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาตัวเองบ้างนะครับยังไงมาพิสูจน์กันในปีหน้าดีกว่านะครับนะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทอฝันเรือนเจ้าสาวอุดรธานีเบลระฆังดีโอเสียงวิหกด้วยนะครับ ที่มาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับ งดงามมากๆเลยนกพงศกรกับทีมงานทุกๆท่านนะครับ ในตำบลค้อใหญ่ งานนี้อลังการงานโชว์สุดๆไปเลยนะครับ โดยส่วนตัวแอดนะครับ ขอชื่นชมที่สุดเลยคือ อายุเท่านี้ทำได้ ขนาดนี้นะครับ เป็นหัวหน้าด้วยนะ แล้วก็ช่วยชุมชนบ้านตัวเองด้วย คือเยี่ยมมากๆ สุดยอดมากๆเลย ให้กำลังใจนะครับ ภูมิใจมากๆ ทุกๆคนนะครับ ในบรรดาแม่ๆเนี่ยคือรักคนไม่ผิด เอฟ ซี ทุกคนรักคนไม่ผิด แล้วก็เป็น เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกตลอดไป ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ ภูมิใจกับองค์กรเสียงวิหก แล้วก็ติดตามหมอลำเสียงวิหกไปตลอดนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยชอบแล้วก็รู้สึกว่าคำที่ไอ้นกกล่าวเนี่ยขอชื่นชมในความคิดของผู้บริหาร หนุ่มคนรุ่นใหม่ที่สำนึกรักในบ้านเกิดตัวเองนะครับ แล้วก็เสียสละแรงทรัพย์แรงกาย เพื่อที่จะสืบทอดวัฒนธรรม อันดีงามให้ลูกหลานรวมถึง เอฟ ซี ด้วยนะที่ ให้การสนับสนุนเสียงวิหกทั่วโลกไปพร้อมๆกันนะยังไงก็ ขอให้ติดตามกันไปตลอดละกัน วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ